PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องสำคัญมาก ๆ เรื่องหนึ่ง คือการเปลี่ยนผ่านจากการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ในสเกลห้องแลบวิจัยเอ่อไปสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรมเลย
ค่ะ ซึ่งต้องทำภายใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice
ใช่ครับ โดยเฉพาะเมื่อจะนำ ดี เอ็น เอ สังเคราะห์ไปใช้ในคน เช่น เป็นส่วนประกอบในยาหรือวัคซีน ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากโมดูลที่ สี่ ดี เอ็น เอ สังเคราะห์จากแลบสู่การผลิต จี เอ็ม พี
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่า จี เอ็ม พี คืออะไรในบริบทนี้ แล้วก็ลองเปลี่ยนมุมมองจากนักวิทยาศาสตร์ในแลบไปเป็นคนที่ต้องคุมการผลิตคุมคุณภาพจริง
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะพอเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องเข้าสู่ร่างกายคนแล้วเนี่ย ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ จี เอ็ม พี ก็คือเครื่องมือที่ช่วยรับประกันเรื่องนี้
ๆ งั้นเรามาเริ่มกันที่ จี เอ็ม พี เลยนะคะ มันคืออะไรกันแน่ คือเท่าที่ผมเข้าใจมันไม่ใช่แค่กฎเฉยๆนะคะ ไม่ใช่แค่กฎค่ะ มันเป็นเหมือนปรัชญาเป็นระบบประกันคุณภาพที่ครอบคลุมทั้งหมดเลย เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยถูกผลิตออกมาอย่างสม่ำเสมอเอ่อควบคุมได้ตามมาตรฐาน เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สม่ำเสมอควบคุมได้เหมาะสม ปลอดภัย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกับพวก biologics หรือผลิตภัณฑ์ชีวภาพอย่าง ดี เอ็น เอ สังเคราะห์นี่ มีหลักการสำคัญเลยว่า the process is the product
อ๋อ กระบวนการก็คือผลิตภัณฑ์
ถูกต้องค่ะ เพราะ ดี เอ็น เอ มันซับซ้อนนะคะ แล้วก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงมากๆ แค่เงื่อนไขในกระบวนการผลิตเปลี่ยนไปนิดเดียว ผลลัพธ์สุดท้ายอาจจะเพี้ยนไปเลยก็ได้
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ถ้าไม่ทำตาม จี เอ็ม พี เนี่ย ความเสี่ยงคืออะไร
โอ้โห เสี่ยงเยอะเลยค่ะ อย่างแรกที่น่ากลัวมากคือการปนเปื้อน endotoxin ซึ่งมาจากแบคทีเรีย ถ้าเข้าไปในร่างกายแม้จะน้อยนิดนะคะ ก็อาจจะทำให้ไข้สูง ช็อก หรือเสียชีวิตได้เลย
โห น่ากลัวนะครับ
หรือถ้าลำดับเบสผิดพลาดไป แค่เบสเดียวอาจจะทำให้โปรตีนที่สร้างจาก ดี เอ็น เอ นั้นทำงานไม่ได้ หรือกลายเป็นพิษไปเลยก็ได้ค่ะ จี เอ็ม พี ก็เลยเหมือนเป็นเกราะป้องกันปัญหาพวกนี้ตลอดทั้งกระบวนการผลิตเลยค่ะ
แล้วการควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี ล่ะครับ เราจะเช็คยังไงให้มั่นใจจริง ๆ ในข้อมูลเขาพูดถึง ไอ พี ซี หรือ In Process Controls ด้วย อย่างการวัดสี ทรี Cell Karyon เพื่อดูประสิทธิภาพการต่อเบสแบบ Real Time
อันนั้นเป็นการควบคุมระหว่างทางค่ะ ซึ่งก็สำคัญนะคะ แต่หัวใจสำคัญอีกอย่างคือการทดสอบเพื่อปล่อยผ่านผลิตภัณฑ์รุ่นสุดท้าย หรือ Final Product Release Testing อันนี้ต้องตรวจละเอียดมาก
มีอะไรบ้างครับที่ต้องตรวจหลัก
หลักๆ เลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะมี หนึ่ง คือ Identity หรือการพิสูจน์เอกลักษณ์ ต้องเช็คให้แน่ใจว่าลำดับเบสถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีผิดเพี้ยนเลย อันนี้ใช้ sequencing ตรวจค่ะ
ๆ ต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง คือ purity หรือความบริสุทธิ์ ดูว่ามีสัดส่วน DNA สายสมบูรณ์ที่เราต้องการเท่าไหร่ ปกติใช้เครื่อง ซี อี หรือ เอช พี แอล ซี วัดค่ะ อาจจะตั้งเป้าไว้เช่น ต้องมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สาม. คือ quantity ปริมาณ ต้องวัดให้แม่นยำ ส่วนใหญ่ก็ใช้ UV spec วัด OD สองร้อยหกสิบ
ครับผม
สี่. อันนี้สำคัญมากๆ มาก ๆ สำหรับยาฉีดคือ endotoxin ค่ะ ต้องมีน้อยมากๆ มาก ๆ ใช้ LAL test วัดค่าต้องต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดแบบเข้มงวดสุด ๆ เลยนะคะ
สำคัญสุด ๆ เลยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ และสุดท้ายก็ appearance ลักษณะภายนอก ดูด้วยตาเนี่ยแหละค่ะ ว่าใส ไม่มีสี ไม่มีอนุภาคอะไรแปลกปลอม
ฟังดูละเอียดมาก ๆ เลยครับ แล้วเรื่อง validation การตรวจสอบความถูกต้องกับ documentation การทำเอกสาร ที่บอกว่าเป็นหัวใจของ GMP เลยน่ะสองอย่างนี้มันทำงานเชื่อมกันยังไงครับ
อ๋อ validation เนี่ยว่าง่ายๆ ก็คือการพิสูจน์ให้เห็นเป็นหลักฐานเลยค่ะว่า กระบวนการที่เราใช้ เครื่องมือที่เราใช้ หรือวิธีทดสอบเนี่ย มันทำงานได้ผลตามที่เราคาดหวังจริง ๆ แล้วก็ให้ผลที่สม่ำเสมอทำซ้ำกี่ทีก็ได้ผลเหมือนเดิม
เหมือนเป็นการทดสอบให้แน่ใจก่อนใช้งานจริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เรามาพูดถึง IQ OQ PQ คือการตรวจสอบการติดตั้ง installation qualification การทำงานของเครื่อง operational qualification แล้วก็ประสิทธิภาพในการผลิตจริง performance qualification
PQ นี่คือ
PQ นี่คือการทดลองผลิตจริงเลยค่ะ ปกติจะทำอย่างน้อย สาม รุ่นการผลิตหรือ สาม batches แล้วผล QC ของทั้ง สาม รุ่นเนี่ยต้องผ่านเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ทั้งหมด ถึงจะเรียกว่า validate ผ่าน
อ๋อ ต้อง สาม รุ่นเลยเพื่อความมั่นใจ
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้ต้องมี documentation หรือเอกสารบันทึกไว้ทั้งหมด มีคำพูดติดปากในวงการ GMP เลยนะคะว่า if it wasn't documented, it didn't happen.
ถ้าไม่ได้จดไว้ก็เหมือนไม่ได้ทำ
ถูกต้องค่ะ ต้องมีทั้ง SOPs หรือคู่มือปฏิบัติงานมาตรฐานที่บอกว่าต้องทำอะไรยังไงใครทำแล้วก็ต้องมี batch records หรือบันทึกการผลิตแต่ละรุ่น ซึ่งจะลงรายละเอียดทุกอย่างเลย ใครทำทำเมื่อไหรใช้สารเคมีล็อตไหน ผล IPC ผล QC เป็นยังไง มีลายเซ็นกำกับ ทุกอย่างต้องตรวจสอบย้อนกลับได้หรือ traceability ค่ะ
นอกจากระบบภายในแล้วยังมีหน่วยงานภายนอกมากำกับดูแลด้วยใช่ไหมครับ อย่าง อย. บ้านเราหรือ FDA EMA
ใช่ค่ะ หน่วยงานเหล่านี้ก็จะเข้ามาตรวจประเมินโรงงานเป็นระยะระยะ เพื่อให้มั่นใจว่าเราทำตามหลักเกณฑ์ GMP จริง ๆ แต่อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันในยุคนี้ก็คือ biosecurity หรือความปลอดภัยทางชีวภาพค่ะ
Biosecurity หมายถึงอะไรครับ
ก็คือความรับผิดชอบในการป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีการสังเคราะห์ DNA เนี่ยถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดค่ะ เช่น เอาไปสร้างเชื้อโรคหรือสารพิษร้ายแรง
อ๋อครับ แล้วเราป้องกันยังไงครับ
ผู้ผลิต ดี เอ็น เอ สังเคราะห์ส่วนใหญ่โดยเฉพาะรายใหญ่ ๆ นะคะ จะมีระบบที่เรียกว่า sequence screening ค่ะ คือทุกคำสั่งซื้อเนี่ยลำดับเบสที่ลูกค้าสั่งมา จะถูกนำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลเอ่อเรียกว่า sequences of concern ซึ่งเป็นพวกยีนของเชื้อโรค หรือสารพิษที่น่ากังวล
ใช้ซอฟต์แวร์ตรวจ
ใช่ค่ะ ถ้าซอฟต์แวร์เจอรายการที่น่าสงสัย ระบบก็จะตีธงหรือ flag ขึ้นมา แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูรายละเอียด อาจจะต้องติดต่อลูกค้าเพื่อขอข้อมูลเพิ่ม หรือถ้ามันดูอันตรายจริง ๆ ก็อาจจะปฏิเสธคำสั่งซื้อ หรือแจ้งหน่วยงานความมั่นคงไปเลยค่ะ เราต้องตระหนักว่าเรากำลังสร้างข้อมูลทางชีวภาพ ซึ่งมันมีพลังมากทั้งในทางดีและไม่ดี
ฟังทั้งหมดแล้ว ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับว่า จี เอ็ม พี สำหรับ ดี เอ็น เอ สังเคราะห์ทางการแพทย์เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำตามกฎ หรือแค่เรื่องเอกสาร แต่มันคือระบบที่คิดมาอย่างดี เป็นโครงสร้างพื้นฐานเลย เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์จริง ๆ ตั้งแต่การควบคุม การตรวจสอบ การยืนยันผล ไปจนถึงการบันทึก และก็เอ่อความปลอดภัยทางชีวภาพด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นมาก ๆ และในตอนท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งประเด็นชวนคิดไว้นิดนึงนะคะว่า ในขณะที่เทคโนโลยีการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ มันก้าวหน้าไปเร็วมาก เราสร้างสายพันธุกรรมได้ง่ายขึ้น แม่นยำขึ้น ถูกลงเรื่อย ๆ คำถามคือสังคมเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า กรอบคิดทางจริยธรรมเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีนี้ มันจะพัฒนาตามทัน มาตรการป้องกันทางเทคนิคอย่าง จี เอ็ม พี และ Biosecurity
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
ใช่ไหมคะ มันอาจจะมีเอ่อความท้าทายใหม่ๆ ทางจริยธรรมที่เรายังมองไม่เห็นก็ได้ค่ะ ยิ่งเราเก่งในการเขียนรหัสพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตมากขึ้นเท่าไหร่ เรื่องพวกนี้ก็จะยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้นค่ะ